คันนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าทำอะไรกันนะฮะ คันนี้นะเป็นรถไททันนะครับ ทำการยกสองนิ้ว ด้วยโช้คอัพ Profender monotube ปีกนกปรับองศาของ Profender แม็ก Evo Cross ขนาด สิบหก นิ้วนะครับ ออฟเซ็ตบวก ยี่สิบ ยาง สองแปดห้า เจ็ดห้า สิบหก บี เอฟ เค โอ ทู กันชนหน้า เปียกออฟโรด บันไดข้าง เปียกออฟโรดนะครับ เดี๋ยวเลยไง เดี๋ยวเราเสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามารีวิวให้ดูกันนะครับ คันนี้เหมือนเดิมนะครับ ออกจากศูนย์ป้ายแดงนะครับ วิ่งตรงสู่ร้านนะครับ เดี๋ยวเรากำลังทำการติดตั้งกันอยู่นะครับ
I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it bluff. Hey, it's too late to try to go contain it. A generation fueled by creation. We live lives on a small screen nation. We control the airwaves, no negotiation. I refuse to think we need saving. Something good will come from creation. And when we think that the world is too anxious, we'll adapt, evolve, survive, and save it.
เสร็จแล้วครับ ไททันหัวเดี่ยวใส่ดำนะครับ วันนี้มาแต่งออฟโรดกัน พอเรามาดูกันนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง ก็ประกอบไปด้วย กันชนหน้านะครับ ของค่ายเปียกนะครับ ตัวนี้มาพร้อมไฟหรี่ไฟเลี้ยว แล้วก็ไฟตัดหมอกนะครับ เข้ารูปสัดส่วน สวยงามมากนะครับ แม็กยาง แม็กของ Evo Cross ยาง บี เอฟ Goodrich เค โอ ทู สองแปดห้า เจ็ดห้า สิบหก ขนาด สามสิบสาม นิ้วครับ ถ่วงด้วยเครื่องถ่วงที่ทันสมัย ถ่วงด้วยเลเซอร์ ชุดช่วงล่างนะครับ โช้คอัพ Profender ปีกนก upper control arm ของ Profender นะฮะ บันไดข้างของเปียกออฟโรดนะครับ tow bar ลากเรือของจังเกิล ปากนกแก้วของแยกนะครับตัวนี้ โช้คหลังก็เป็นโช้คของ Profender นะครับ ระบบ monotube สองจุดศูนย์ นะครับ ปรับเซตโดยร้าน vilas one stop service เพื่อนๆท่านใดนะครับ สนใจนะครับ แต่งสไตล์นี้ติดต่อสอบถามผมเข้ามาได้เลยนะครับ ศูนย์แปดแปด สามสามห้าห้าแปดแปดสาม ร้าน vilas one stop service ขอบคุณมากครับ
Make all the demons quiet. Yeah, we were built to